ตอนแรกก็กังวลเล็กน้อยครับว่าเราจะทำงานกันยังไงแต่ว่าอันนั้นก็คงเกิดจากความไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่างก็สารภาพตามตรงเลยก็อยากจะมา สัมผัสกองถ่ายกองนี้อย่างใกล้ชิดนอกจากบทที่ที่ที่อยากจะเล่นแล้วแล้วก็หนังเรื่องนี้ที่อยากจะเล่นแล้วก็อยากจะรู้ขั้นตอนการทำงานว่ามันจะออกมาเป็นไงแต่ว่าสุดท้ายผมว่า เรื่องนี้เป็น เรื่องเรื่องหนึ่งที่น่าจะอยู่อันดับ top ๆของผมที่ผมมาถ่ายแล้วรู้สึกอยากจะมาถ่ายแล้วก็พอมาถ่ายทำแล้วมันมันมีความสุขมันอธิบายยากเหมือนกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกคนมาด้วยแรงศรัทธาแล้วมันก็ทำให้บรรยากาศกองเนี่ยมันมันราบรื่นถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะเจออุปสรรคบ้างแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกองอื่นเนี่ยที่เกิดไม่ได้มาด้วยแรงศรัทธาที่เต็มเปี่ยมขนาดนี้เนี่ยปัญหาพวกนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่แต่สำหรับกองนี้เนี่ยมันก็ค่อยๆคลี่คลายออกมาอย่างไม่น่าเชื่อ
ได้รับบทเป็นอิหม่ามอาดัมครับ คืออิหม่ามคนที่สองนะครับที่มารับตำแหน่งรองต่อจากอิหม่ามยักโกบนะฮะมันก็มี ความยากในตัวละครเหมือนกันนะครับจากบทที่เล่นเล่นมาเนี่ยคือตัวร้ายมันจะไม่ค่อยมีกรอบ มันจะออกนอกกรอบตลอดเวลาแต่นี่เราต้องเป็นคนที่เป็นคนดีนะครับพื้นฐานก็เป็นตำรวจแต่ก็ไม่ใช่อิหม่ามที่เป็นโต๊ะครูหรือว่าเรียนศาสนามาตั้งแต่เบื้องตั้งแต่แรกเริ่มนะฮะก็มันก็จะมี อะไรให้เล่นในตัวละครหน่อยซึ่งท้าทายดีนะครับแล้วก็เป็นบทที่ ตัวเองมีความภาคภูมิใจที่ได้เล่นบทนี้นะครับเพราะว่ามันมันเป็นการพลิกบทบาทการแสดงมันก็ต้องมีการเรียนรู้แล้วก็มันก็เป็นประสบการณ์กับเราในทุกๆบทบาทนะครับแต่ว่าบทนี้มันก็เป็นบทที่ท้าทายบทหนึ่งซึ่ง รู้สึกดีครับ
สำหรับบทบาทที่ได้รับในภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะผมรับบทบาทเป็นอิมรอนนะครับเป็นเด็กตาบอดซึ่งไม่ได้ตาบอดตั้งแต่กำเนิดนะฮะเพิ่งมาตาบอดเมื่อตอนอายุสิบขวบแล้วก็ย้ายภูมิลำเนามาอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ก็ดีใจครับพอเราได้เห็นชื่อนักแสดงหลายๆท่านที่เราจะได้ร่วมงานด้วยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งส่วนที่สำคัญที่เรื่องรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาเดียไม่ว่าจะเป็นพี่แทนที่รับบทเป็นอิหม่ามนะครับรวมถึงน้องอามีนนะครับที่รับบทเป็นอิมรอนซึ่งถือว่าบทเนี้ยท้าทายมากๆเพราะต้องเล่นเป็นคนตาบอดแล้วก็ต้องอยู่คู่กับตัวละครผมตลอดแล้วก็คอยสอนแล้วก็สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับศาสนาให้ให้ตัวละครของผมเองแล้วก็รวมถึงสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับศาสนาให้ผมนอกนอกบทแล้วก็นอกจอด้วยก็ก็ถือว่าน้องก็ทำหน้าหน้าที่ได้ดีมากทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังคือสร้างความเข้าใจให้ผมได้อะไรหลายๆอย่าง
ผมเล่นเป็นอิทธิชัยนะครับ ซึ่งเป็นลูกนักการเมือง ซึ่งภาพพจน์เนี่ยดีเลิศแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นผู้บงการการค้ามนุษย์นะครับ คือมีแต่ภาพพจน์ว่ากันเถอะนะครับ ผมอยากจะฝากนะครับ แนะนำให้ ใครที่อยากจะได้ทราบข้อมูลหรือว่ามีได้ความรู้เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับศาสนาอิสลามเนี่ยค่อยมาดูเรื่องนี้นะครับแล้วคุณจะไม่ไม่ผิดหวังแน่นอน
ผมเล่นเป็นหมวดก้องนะครับเป็น ตำรวจน้ำดียังมีความโผงผางยังมีความห้าวหน่อยเป็นตำรวจน้ำดีที่อาจจะมีอารมณ์ร้อนบ้างนะครับเล่นเป็นรุ่นน้องตำรวจของ อิหมัมอดัมซึ่งรับบทโดยพี่แทนด้วยหมวดก้องเนี่ยก็ปรับตัวเข้ากับชุมชนได้เป็นอย่างดีเนื่องจากว่าเข้าใจในความสงบความสันติที่มันเป็นอยู่ในระดับหนึ่งแต่แน่นอนนะมันก็เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาจึงทำให้มันเกิดเรื่องราวขึ้นและเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็จะมีการคุยกันกับอิหมัมอดัมในเรื่องมากกว่าแล้วก็จะเข้ามามีบทบาทในส่วนของการสื่อประวัติของอามีนนะที่รับบทโดยพี่เรแมคโดนัลล์เนี่ย
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับนั่นก็คืออาสุชาวนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยวันนี้น่าจะเป็นวันแรกที่เราได้ เข้าซีนด้วยกัน
ครับในเรื่องนี้ผมรับเป็นเสซึ่งเกษียณจากชีวิตราชการแล้วค้ามนุษย์เป็นชาวมุสลิมโรฮิงญาแล้วก็ทำให้พี่น้องชาวมุสลิมเนี่ย ล้มตายเป็นจำนวนมาก
แล้วก็พี่อีกคนหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆแล้วก็ใฝ่ฝันที่จะได้ร่วมงานด้วยนั่นก็คือพี่ทองขาวนั่นเอง
ผมเล่นเป็นลูกน้องเสชื่อแหลมก็เป็นพวกนอกกฎหมาย เป็นพวกค้าชาวโรฮิงญาเอ่ยอะไรเอ่ย
พี่ทองขาวเนี่ย เล่นได้ เยี่ยมมากๆแล้วก็เกินมาตรฐานเช่นเคยนะครับเพราะว่าผมว่าพี่พี่ทองขาวเนี่ยเป็นนักแสดงที่เล่นได้ครบบททุกบทบาทแล้วก็เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากพี่เขาเยอะเหมือนกันแค่เราไปนั่งหลังมอนิเตอร์แล้วดูพี่เขาเล่นเนี่ยเราว่าเราได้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 เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะการแสดงได้ได้เพิ่มมากขึ้นเพื่อมาพัฒนาการแสดงของเราให้ดียิ่งดีขึ้นขึ้นขึ้นไปครับ
ร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นเป็นยังไงบ้าง บอกได้เลยว่ากดดันสุดๆ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพยกตัวอย่างอย่างพี่เรเองนะครับ ก็เป็นคนที่เข้าใจในบท เข้าใจในอารมณ์ของ character แล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดี และยังมีอีกหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นพี่แทนหรือว่าจะเป็นพี่ทองขาว ซึ่งเป็นนักแสดงมืออาชีพอยู่แล้วทำให้การมาร่วมงานกับนักแสดงเหล่านี้เนี่ยรู้สึกกดดัน แต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
เราเห็นในความเป็นมืออาชีพเขานะฮะแล้วทุกคนก็ friendly มากคือมันเหมือนกับมันอยู่ในกลุ่มของผู้ชายเนี่ยมันก็คุยกันง่ายนะครับในภาษาของผู้ชายผมว่าการทำงานแบบนี้ก็ดีไปอย่างหนึ่ง
และสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดเนี่ยความมีวินัยของมุสลิม ผมทราบมาว่าคนมุสลิมเนี่ยละหมาดวันละห้าครั้ง ผมว่าเป็นการสร้างวินัยให้ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นคนมีวินัย
บางอย่างที่ผมเห็นอันนี้ไม่รู้ออกได้ป่ะนะผมเห็นอาจจะอาจจะเป็นอุปสรรคของการทำงานด้วยเรื่องละหมาดที่เราไม่เข้าใจก่อนที่เราจะมาได้ได้เล่นเรื่องนี้ว่าเอ๊ะแล้วโฟลว์งานมันจะเป็นยังไงแต่ว่าสุดท้ายผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็มันก็สามารถทำงานไปได้เพราะว่าทุกอย่างมันก็จะมี เวลาอยู่ก็เริ่มเข้าใจแล้วก็ผมก็แอบดูอยู่เหมือนกันมันเป็นภาพอะไรที่ที่สวยงามทุกๆเช้าที่ผมเห็นทุกๆบ่ายที่ผมเห็นทุกๆเย็นที่ผมเห็นมันสวยงามเพราะกล้องอื่นผมไม่เคยเจอ
ผมว่าน่าจะเป็นการทำให้มุมมองของคนทั่วไปต่อของมุสลิมเนี่ยเปลี่ยนไปได้เหมือนกันครับเพราะว่าก็จะได้รับรู้ใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยครับวิถีชีวิตอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คิดไว้ก่อนหน้านี้อะไรครับ
ประทับใจ น่าจะหลายๆฉาก
ใช่ปะ
ครับ ทิ้งก้าวหลัง เยี่ยมมาก สุดยอด เป็นไงบ้างครับพี่เล
เรียกผมเลไม่ได้ ต้องเรียกโทนี่เร
โทนี่เลครับ เปลี่ยนไปแล้ว
ต้มยำกั้งภาคเจ็ดนะครับโทรเรียกได้
เพราะว่าด้วยหลายๆ location เองก็ดีที่เราไปถ่ายทำกันคือบรรยากาศมันก็พาไป ซีนที่อยู่บนสันเขื่อน ที่อิมรอนพยายามอธิบายเรื่องราวต่างๆนานาตรงนั้นก็ก็ก็ประทับใจหรือว่าซีนที่ จะมีเรื่องราวของการ flashback ต่างๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่า ซีนนั้นก็จะ เล่าเรื่อง ค่อนข้างดีแล้วก็ด้วย production design ที่ ที่ที่ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็สวยงามซีนนั้นก็ชอบนอกนั้นน่าจะเป็นซีนที่เป็นซีน เล็กๆง่ายๆแต่ว่าผมว่าอย่างหนึ่งเหมือนกันบรรยากาศมันก็พาไปแล้วก็มันก็ได้ ความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอิสลามมากขึ้นซีนหน้าบ้านแล้วอุสมานก็เอากุญแจมอเตอร์ไซค์มาคืนคือจริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นซีน เล็กๆแต่ผมว่าเวลานั้นกับบรรยากาศแล้วก็การได้ต่อบทกันรู้สึกว่ามันออกมาอย่างอย่างเป็นธรรมชาติสำหรับทุกคนก็หลังจากที่ที่มาสัมผัสก็ทำให้ผมเข้าเข้าใจอะไรมากขึ้นแต่แน่นอนก็ยังไม่ไม่ลึกซึ้งแต่ก็พยายามจะ ถามถามพี่ๆ ในกองถ่ายนะครับเรื่องที่เราอยากจะรู้แล้วก็รวมทั้งเราก็ได้ ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับตัวละครที่ผมเล่นนั่นก็คืออามีนั่นเอง
ถ้าเกิดวงได้นี้มันอัพมันจะได้เลยเห็นไหม
กับหลายๆข้อที่เกี่ยวกับอิสลามคือตอนนี้เนี่ยเราก็รู้สึกสว่างแล้วก็ เข้าใจกับศาสนานี้มากขึ้นคือมันเป็นศาสนาที่ ที่ที่สวยงาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือทุกคนเท่าเทียมกันหมด
Let's go. โห
แล้วก็เป็นอะไรที่ เรียบง่ายแล้วก็มีความ สันติสุขอยู่ในอยู่ในตัวของมันเอง ใช่ครับก็ทุกครั้งที่ผมกลับไปผมก็ย้อนคิดอยู่ตลอดเวลากับหลายๆอย่างที่ที่เราได้ เรียนรู้จากในกองแล้วก็ผ่านบทเอง ถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากครับ
ผมว่าทุกคนก็รอคอยที่จะดูหนังเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องแรกของ ของสไตล์แนวเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับคำสอนของท่านนบีผมว่าทุกคนน่าจะเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะเข้าฉายมากกว่าจริงๆแล้วก็อยากให้โดยเฉพาะมุสลิมนะครับก็อยากให้มาดูหนังเรื่องนี้กันทุกคน
ครับไปดูกันครับแล้วท่านจะรู้สึกว่ายังมีชนกลุ่มน้อยที่ถูกผู้มีอำนาจรังแกอยู่เราต้องช่วยกันครับ
ก็ฝากช่วยชมช่วยเชียร์ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เราทำกันมาก็ทุกคนตั้งใจอย่างเต็มที่แล้วก็เต็มเปี่ยม แล้วก็ทุกคนเนี่ยเหมือนมาด้วยแรงศรัทธา แล้วก็อยากจะเสนอสิ่งดีๆนะครับ ทั้งที่เกี่ยวกับตัวศาสนาเอง แล้วก็บวกด้วยพล็อตที่ค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนแต่เข้าใจง่ายนะครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะมาดูเรื่องนี้แล้วก็น่าจะได้สิ่งอะไรดีๆกลับไปแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นช่วยชมช่วยเชียร์ด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณครับ